โอ้ยเดียวนี่ที่หายแล้วสมัยนี้
โยมาแล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ย
โทนี่ไม่ชอบเราโทนี่ต้องมาแบบ
ใครเป็นคนนำเรียกไอ้อุ้ยวะ
ลำบากเนี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย ใครเป็นคนนำ
ก็มึงอะดิ
เอ้า บอกพี่ตูนพี่ตูน
พี่ตูนโอ้โหพี่ตูนเฮียอู
วิดีโอ
ลีโอ
ถ่ายวิดีโอ
มึงจะแอค
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะที่เรามาที่จังหวัดลพบุรีค่ะ
นี่
โอเค
เรามาเที่ยวเทศกาล
Yes yes yes
Water Festival ค่ะวันนี้เรามาเจอกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ
รู้จักวุ้นเส้นไหมคะ
นะ
ดีเจวุ้นเส้น
เฮ้ยเดี๋ยวผ่านช็อตมาทางพี่นะ
ผมโทนี่รักแก่นครับผมโทนี่รักแก่น
ผมเห็นแล้วผ่านช็อตมาทางพี่นะ
เจอกับพลอยเชอร์มาน
เออ
วันนี้เราจะมาพาคุณเฮียอู๊ดครับเฮียอู๊ดเฮียอู๊ดตี 10ครับเฮียอู๊ดสวัสดีครับ
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้โอ้ย
อันนี้นาวินตาค่ะพี่นาวินตา
เย็นนี้ถึงโทนี่จะมีธุระนะครับโทนี่จะต้องกลับไปหาคุณแม่ครับ
พลอยเชอร์มาน
โทนี่
โอ้โหมึงสนุกกันมากเลยอ่ะ
อันนี้ มาที่คนขับรถพาเรานำเที่ยวนะคะดูซิว่าเขาจะเล่นกับเราไหม มาเปิดหน่อย แม่เห็นไหมเขาจะถ่ายวิดีโอแม่คนพาเที่ยว <laughs> ขอแกทีมงาน
เต้นกันโป๊ะเต้น เต้นกันใหญ่แม่ลูก เปิดเพลงตรงนั้นน่ะเต้นโป๊ะเก๊ก็เต้น
โทนี่
เอาล้างมือให้น้องสาวนะน้องสาวนะไม่นะแม่ใครอื่นนะโตแล้วนะเด็กโตแล้วด้วย
พี่ยาพาขิมไป
เออ กูรู้แล้วให้กูกินก่อนได้ไหม
เอาเร็ว
โทนี่
ด่าส้มด่าส้ม
ส้มกรี กรีไอ้เหี้ย จังเย็ด
ๆอย่าเรียกกะหรี่เรียกชโกรี
ผู้หญิงคนนี้หาคำด่า
เดี๋ยวก่อน ข้างหน้าปกติแต่ต้องไปดูข้างหลัง
ข้างหน้ามาดูข้างหลังค่ะข้างหลังของเธอเป็นไง
แก้ผ้า
ถอดดีกว่าไหมคะถอดดีกว่าไหม ปกติส้มไม่มีผู้ชายให้เกาเพื่อนช่วยเกาให้ค่ะ เพราะส้มคันอยู่ตลอดเวลา
เป็นเพราะอะไรถึงคัน
ฮะโทนับใช้โทนับแล้วไม่หาย คันขึ้นเพิ่งขึ้นค่ะขนเพิ่งขึ้นแทงออกมาจากหนอ
จากตรงไหนจากตรงไหน
จากตรงที่เขาเรียกว่าแคมค่ะเป็นโป่งๆขึ้นมาอย่างนี้แล้วจะมี
อ่า
อย่างเงี้ย
ไอ้จูอะไรคืออะไรไม่เข้าใจอ่ะ
มันเป็นขนนะคะที่มัน
เหรอ เป็นแซม
พูดไม่ได้
เหรอ
พูดไม่ได้ค่ะตอน
อ๋อ
พอทหาร
อ๋อ
มีรูป